หากพูดถึงจังหวัดลำพูน แน่นอนสิ่งที่หลายๆ คนพูดถึงนั่นก็คือ วัดพระธาตุหริภุญชัย ซึ่งเป็นวัดพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดลำพูน ใน EP ที่ 1 นั้น ที่บีพาท่านผู้ชมไปรู้จักมาแล้ว แต่ของดีของจังหวัดลำพูนยังมีอีกมากมายที่จะพาท่านผู้ชมไปรู้จัก และในวันนี้เรามาร่วมเดินทางหาคำตอบกับรายการแอ่วละปูน เมืองชาวยอง แหล่งผ้าทองาม
ค่ะ หลังจากที่เราได้ชมสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดลำพูนไปทั้ง 3 EP แล้วนะคะ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าจังหวัดลำพูนเป็นจังหวัดที่เล็กๆ แต่ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวทั้งธรรมชาติ แล้วก็สถานที่โบราณวัตถุเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ และในวันนี้นะคะ มาพบกับรายการแอ่วลำพูนอีกครั้งนะคะ กราบสวัสดีท่านผู้ชม ดิฉันนางสาวปนัดดา มโนยอด รับบทเป็นพิธีกรที่จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวจังหวัดลำพูนนะคะ
หากจะเดินทางไปเที่ยวภาคเหนือ คนส่วนใหญ่มุ่งตรงไปจังหวัดเชียงใหม่ ทำให้จังหวัดที่อยู่ติดกันอย่างจังหวัดลำพูนไม่ค่อยได้รับความสนใจมากนัก ทั้งที่จริง ดินแดนแห่งนี้มีเสน่ห์น่าสนใจหลายประการ โดยเฉพาะบ้านดอนหลวง ตำบลแม่แรง อำเภอป่าซาง เป็นแหล่งผลิตผ้าฝ้ายทอมือที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ รวมถึงเป็นชุมชนที่งดงามทั้งธรรมชาติและวัฒนธรรม ความรู้สึกแรกเมื่อสัมผัสเข้าบ้านดอนหลวง อดแปลกใจไม่ได้กับความสวยงามของบ้านเรือนในชุมชน แทบทุกหลังมีลักษณะบ้านทรงโบราณ ผสมผสานกับการตกแต่งสมัยใหม่ บรรยากาศเรียบสะอาด แทบจะไม่พบขยะสักชิ้นตกตามเส้นทางเดิน และเมื่อเดินเข้าไป สองข้างทางขนาบด้วยร้านขายผ้าฝ้ายทอมือเรียงรายต่อๆ กัน มีทั้งร้านหรูและร้านเล็ก สลับกับวิถีชีวิตของชาวบ้าน ที่กำลังทอผ้าฝ้ายด้วยกี่โบราณอยู่ภายในครัวเรือน หากมีโอกาสเข้ามาซื้อถึงที่ จะได้ของราคาถูกกว่าครึ่งจากท้องตลาดทั่วไป ซึ่งบ้านดอนหลวง เป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ระบุไว้ว่า ในรัชสมัยของเจ้ากาวิละ ได้กวาดต้อนผู้คนจากเมืองยอง เมืองยู้ เมืองหลวงในสิบสองปันนา มาอยู่ในล้านนา เพื่อเป็นการฟื้นฟูเมืองขึ้นมาอีกครั้ง นับว่าเป็นบรรพบุรุษของคนลำพูนเลยก็ว่าได้ บ้านดอนหลวงได้ช่วยกันอนุรักษ์วิถีชีวิตของชาวยองเอาไว้อย่างมั่นคง ด้วยความสามารถด้านงานฝีมืออันโดดเด่น จึงทำให้บ้านดอนหลวงมีงานฝีมือเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการทอผ้าฝ้ายจากมือที่สืบทอดจากบรรพบุรุษ และผลิตภัณฑ์ผ้าฝ้ายทอมือแปรรูปอื่นๆ อีกมากมาย ซึ่งมีศูนย์ทอผ้าฝ้ายภายในชุมชน มีศูนย์รวมผลิตภัณฑ์ เครือข่ายกลุ่มทอผ้าหัตถกรรมพื้นบ้านและร้านจำหน่ายสินค้า จากผ้าฝ้ายทอมือของชาวบ้านดอนหลวง และจากชุมชนใกล้เคียง ให้เลือกซื้อมากมาย ทำให้บ้านดอนหลวงเป็นแหล่งผลิตงานหัตถกรรมผ้าฝ้ายทอมือรายใหญ่ และเป็นที่รู้จักมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ โดยเริ่มเป็นที่รู้จักจากงาน แต่งสี อวดลายผ้าฝ้ายดอนหลวง จัดขึ้นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2546 งานฝีมือที่ส่งต่อรุ่นสู่รุ่น พัฒนาปรับเปลี่ยนตามยุคสมัย จนเป็นรายได้หลักของชุมชน ที่บ้านดอนหลวงนี้ ยังพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทุกสารทิศ มาเรียนรู้งานหัตถกรรมผ้าฝ้ายทอมือ ที่ผูกพันกับวิถีชีวิตของชาวบ้านดอนหลวง นับเป็นเวลาร้อยๆ ปี
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะที่บีพาท่านผู้ชมไปเที่ยวบ้านดอนหลวง จะเห็นผ้าพื้นเมืองเยอะแล้วก็มีสีสันอย่างสวยงามใช่ไหมคะ และในวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้ว แล้วพบกันใหม่ใน EP ที่ 5 ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ